รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยในสำรวจธรรมชาติ on the world ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับขบวนคาราวานมิตรภาพไทยจีนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์จากเทือกเขาอันไตสู่สุวรรณภูมิบัดนี้ของเรานะครับได้เคลื่อนขบวนข้ามพรมแดนไทยนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ลงมาสู่ภาคกลางแล้วก็จะไป ไปที่ชายทะเลของจังหวัดเพชรบุรี จากนั้นนะครับก็จะตีวกขึ้นไปยังสู่ดินแดนอีสานนะครับพูดถึงประเทศไทยของเรานั้นมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานนั้นเป็นอู่อารยธรรมเป็นอู่อะไรต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอ่งโคราชแอ่งสกลนะครับ ปราสาทหินต่างๆซึ่งมีรูปทรงนะครับมีศิลปะแบบขอมโบราณนั้นก็ต้องที่อีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปติดตามชมกันครับ
ขบวนคาราวานมิตรภาพไทยจีนเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทางด่านพรมแดนจังหวัดเชียงรายค่ะ ตรงกับช่วงวันมหามงคลของชาวไทยทั้งประเทศ คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช วันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ชาวคาราวานจะได้เข้าร่วมถวายพระพรแด่ในหลวงด้วยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้านตลาดในประเทศนะคะขอทำพิธีเปิดกรวยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
下面仪式开始，由泰国国家旅游局副局长。
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญ
局呃中部旅游司长还有呃东部的旅游司长一起献花。
ค่ะและหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะร่วมทำพิธียืนตรง
หลังจากนั้นการเดินทางของชาวคาราวานก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เข้าชมความงดงามวิจิตรของวัดร่องขุ่นค่ะ เมื่อขบวนเข้าสู่พื้นที่ภาคกลาง ชาวคาราวานก็ได้สนุกสนานกันเต็มที่กับกิจกรรมหลากหลายในทุกสถานที่ที่เข้าไปเยี่ยมชม ที่กรุงเทพการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดพิธีต้อนรับขบวนคาราวานมิตรภาพไทยจีน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์จากอันไตสู่สุวรรณภูมิอย่างเป็นทางการ
ผมขอต้อนรับ คณะคาราวาน มิตรภาพ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ไทยจีน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์จากอันไตสู่สุวรรณภูมิ
เป็นบรรยากาศของมิตรภาพนะคะ ระหว่างชาวไทยและชาวจีนนะคะ เราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทั้ง
นับเป็นช่วงเวลาชื่นมื่นของทุกคนทั้งชาวจีนและชาวไทย เส้นทางที่ยาวไกลอันเคยเป็นอุปสรรคในอดีต วันนี้มันทำให้เราได้ใช้เวลาต่างๆร่วมกัน ตลอดการเดินทางกว่า ยี่สิบ วันบนเส้นทางที่ผ่านมา และที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะ ได้ขอนั่งรถร่วมคันไปกับอาเหอค่ะ อาเหอพิการแขนครึ่งแขนทั้งสองข้าง แต่สามารถขับรถได้ เป็นแชมป์ขับรถออฟโรดของจีนคนหนึ่งค่ะ เราใช้เส้นทางจากสระบุรีเข้าสู่เมืองนครราชสีมา ที่หมายแรกของเราก็คือวัดบ้านไร่ของหลวงพ่อคูณ พักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามชมต่อในช่วงหน้าอีกครู่เดียวค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต สายไฟฟ้าฟูเรอร์ ระบบไฟฟ้าไทยยั่งยืน ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบเจ็ด เอส ซี จี
วันนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะในประวัติศาสตร์ที่มีขบวนรถคาราวานจากเมืองจีนนะคะจากเทือกเขาอันไตค่ะเมืองมณฑลซินเจียงเดินทางมาถึงที่ราบสูงของประเทศไทยคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยนะคะตอนนี้ค่ะเอื้ออยู่ในพื้นที่ของพื้นที่ลำตะคองอะนะคะเรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคอีสานค่ะเดี๋ยวจุดแรกที่เราจะแวะคาราวานจะแวะก็คือที่วัดบ้านไร่ค่ะ
วัดบ้านไร่เป็นสถานที่แรกที่ขบวนคาราวานมิตรภาพไทยจีนแวะเมื่อเข้ามาถึงดินแดนอีสาน สมาชิกดูจะสนใจกับงานจิตรกรรมสมัยใหม่ภายในวิหารแห่งนี้ค่ะ
ภายในวิหารนะคะเขาก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะมีทั้งเรื่องราวของพระพุทธในเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วก็เรื่องราวของชีวิตผู้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะอย่างรูปนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยฮาร์เลย์เป็นบางเรื่องก็จะเป็นเรื่องของการล้อเลียนนะคะอย่างภาพลักษณะอย่างนี้ ก็จะเป็นภาพที่สะท้อนยุคสมัยของเอ่อเวลาที่สร้างภาพพวกนี้ขึ้นมานะคะก็เป็นยุคปัจจุบันแต่ก็ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอยู่รอบๆนี้ค่ะ
ที่สี่ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณกับพระปางลีลาประทานพรค่ะที่อยู่ด้านบนสูงสุด
อ๋อ ไม่รู้เขาขึ้นไปหรือเปล่า คือนี่ถ้าแบบเป็นสักอีกในอนาคตร้อยปีเนาะได้กลับมาดูภาพเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้คนในยุคพุทธศตวรรษที่ สองพันห้าร้อย ค่ะก็จะ เรื่องราวก็จะออกมาจากภาพเหล่านี้ล่ะ
จากวัดบ้านไร่ เส้นทางของขบวนคาราวานจะมุ่งเข้าสู่จังหวัดขอนแก่น เมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งในภาคอีสาน คณะของจังหวัดขอนแก่นรอต้อนรับสมาชิกคาราวานอยู่ที่วัดพระธาตุหนองแวง ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองขอนแก่น
คณะได้เดินทางมาถึงพระธาตุหนองแวงนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ แล้วก็ได้ มีทางเจ้าหน้าที่ของทางจังหวัด ข้าราชการของทางจังหวัดเนี่ยค่ะ เข้ามาต้อนรับ เดี๋ยวเราก็จะเที่ยวชมพระธาตุหนองแวง ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ คนจีนเนี่ยเขาจะศรัทธาแล้วก็นิยมที่จะมาไหว้พระค่ะ จะไปที่ไหนก็ตามที่วัดเนี่ยเขาจะอยากมาไหว้พระที่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเคารพสักการะ ซึ่งคนจีนเขาก็นับถือเหมือนกันค่ะ
วันที่สองบนแผ่นดินอีสาน เราสตาร์ทรถออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นที่หนองหาน
พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ วันนี้เช้าขบวนคาราวานเนี่ยเดินทางมาถึงหนองหานนะคะ นี่จะเป็นพื้นน้ำของหนองหาน ซึ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือบัวแดงค่ะ เราจะเห็นดอกบัวเนี่ยอยู่เต็มไปหมดข้างหน้า ก็เลยได้ชื่อว่าทะเลบัวแดงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยจะไปรวมกันอยู่ที่ตรงโน้นเพื่อที่จะลงเรือแล้วก็เดินทางเข้าไปสู่พื้นที่ทะเลบัวแดงไปชมความงดงามในธรรมชาติของที่นี่นะคะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าสวยงามติดอันดับที่ต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียว แล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างมาก วันนี้เราก็จะได้แนะนำให้คนจีนนะคะ นักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยได้รู้จักพื้นที่ที่งดงามแห่งนี้ค่ะ พื้นที่ของหนองหานเนี่ยนะคะ มีอยู่ประมาณ สามสิบแปด ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่ามี ดอกทะเลดอกบัวเนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆค่ะ แต่ว่าในภาพรวมแล้วมันก็จะกระจายอยู่เต็มพื้นที่เลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกนกค่ะ เมื่อกี้เราเห็นฝูงนกเป็ดน้ำเนี่ยค่ะ บินอยู่บนท้องฟ้าเป็นร้อยๆตัวเลย มันคงจะหากินอยู่ในบริเวณตรงนี้ค่ะ ทะเลบัวแดงที่นี่นะคะ ความสวยงามเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ให้เราเห็น ในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะ เราสามารถเข้ามาสัมผัสงดงามของดอกบัวได้เลย เนี่ยเช้าๆดอกบัวมันก็จะบาน เวลาจะมาดูดอกบัวก็ต้องมาดูเช้าๆอ่ะนะคะ เขาก็จะบานรับแสงแดดค่ะ
ปีนี้อากาศไม่หนาวมาก เราจึงพบว่าบัวแดงในหนองหานออกดอกน้อยกว่าทุกปี สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตเช่นกัน แต่พวกเราก็ยังเพลิดเพลินกับการนั่งเรือชมความงดงามของบัวแดง ฟังเสียงนกร้องอยู่ตามกอบัว เป็นบรรยากาศที่ประทับใจทุกคนที่ได้เข้ามาสัมผัสค่ะ เราจะให้เวลาพวกเขาสัมผัสธรรมชาติของทะเลบัวแดงให้เต็มที่ แล้วกลับมาในช่วงหน้าเราจะออกเดินทางกันต่ออีกครู่เดียวค่ะสนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต สายไฟฟ้าฟูเรอร์ ระบบไฟฟ้าไทยยั่งยืน ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบเจ็ด เอส ซี จี
ค่ะบ้านเชียงเลยจ้าแม่บ้านเชียงเลยค่ะ
ที่บ้านเชียง สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินอีสาน วันนี้ชาวบ้านเชียงมาเตรียมรอรับขบวนคาราวานกันอย่างคึกคัก
ค่ะนี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะรถคันแรกชาวบ้านเชียงเองก็รอรับเต็มที่อยู่ด้านในเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพาคณะทั้งหมดเนี่ยนะคะเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงค่ะหลังจากนั้นก็จะมาดูบรรยากาศของในหมู่บ้านแห่งนี้มาดูแหล่งขายของพื้นเมืองของที่ระลึกเนี่ยนะคะซึ่งคิดว่าจะเป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะฮัลโหล
สนุกสนานประทับใจกับการต้อนรับตามแบบฉบับของชาวอีสานขนานแท้ ทำเอาพี่น้องชาวจีนเข้ามาร่วมเซิงด้วย แบบเพลงไม่หยุดไม่เลิกละค่ะ ต่อจากนั้นจึงได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมเรื่องราวของแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ที่รวบรวมมาจากการขุดค้นขึ้นมาจัดแสดงไว้ค่ะ
ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงเมื่อตอนที่มามีการขุดค้น หลุมโบราณคดีที่พื้นที่นี้นะคะนักโบราณคดีก็เข้ามาทำงานในพื้นที่เก็บข้อมูลเก็บตัวอย่างต่างๆเนี่ยกลับไปศึกษาจนทำให้เรารู้ความเป็นมาที่ยาวนานของบ้านเชียงค่ะ อย่างข้าวของที่ค้นพบเนี่ยนะคะก็จะมาจัดแสดงโชว์ไว้ที่นี่ด้วย
แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงทำให้เรารับรู้ถึงการดำรงชีวิตในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปกว่า ห้าพัน ปี ร่องรอยของมนุษย์ในประเทศไทยสมัยดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่มีพัฒนาการแล้วในหลายๆด้าน โดยเฉพาะด้านความรู้ความสามารถหรือภูมิปัญญา อันเป็นเครื่องมือสำหรับช่วยให้ผู้คนเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตและสร้างสังคมวัฒนธรรมของมนุษย์ได้สืบเนื่องต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน วัฒนธรรมบ้านเชียงได้ครอบคลุมถึงแหล่งโบราณคดีในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกกว่าร้อยแห่ง ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่ที่มีมนุษย์อยู่อาศัยหนาแน่นมาตั้งแต่หลายพันปีแล้ว ด้วยเหตุนี้เอง องค์การยูเนสโกของสหประชาชาติจึงได้ยอมรับขึ้นบัญชีแหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงไว้เป็นแห่งหนึ่งในบรรดามรดกโลกค่ะ จากบ้านเชียงเราย้อนเข้าตัวเมืองอุดรธานีเพื่อร่วมงานเลี้ยงที่จังหวัดอุดรธานีจัดต้อนรับชาวคณะคาราวานเชื่อมมิตรภาพไทยจีน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์จากอันไตสู่สุวรรณภูมิ ได้รับการต้อนรับด้วยการแสดงอังกอร์ที่ขึ้นชื่อของชาวอุดรค่ะ
เราก็ได้เข้ามาชมพื้นที่ต่างๆในจังหวัดอุดรธานีเป็นพื้นที่แรกนะคะแล้วก็ได้เห็นอะไรที่มีความหลากหลายค่ะทั้งธรรมชาติของทะเลบัวแดงที่งดงามแล้วก็เราก็มาเที่ยวชมทางศูนย์วัฒนธรรมจีนซึ่งเขาได้จัดแสดงชุดอังกอร์ให้เราชมเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคณะก็จะเดินทางต่อค่ะที่หมายต่อไปเนี่ยก็คือจังหวัดหนองคายค่ะเราจะเดินทางจากอุดรธานีไปที่หนองคายแล้วก็ไปเที่ยวชมที่นั่นพักค้างคืนที่นั่นอีกหนึ่งคืนค่ะ
อีสานบ้านเฮานั้นนะครับมีของดีมากมายนะครับซึ่งปกติแล้วชาวจีนนะครับที่มาที่เมืองไทยเนี่ยนะครับมักจะไม่ค่อยได้ไปที่อีสานเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมาที่ภาคกลางหรือไม่ก็จะขึ้นเหนือลงใต้นะครับแต่ว่าอีสานนั้นอาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าเส้นทางที่ไกลออกไปนะครับฉีกออกไปทางขวามือจึงทำให้ชาวจีนไม่มีโอกาสได้ไปเพียงแค่สองวันนะครับที่เราพาคณะคณะกองคาราวานสำรวจเนี่ยนะครับไทยจีนเนี่ยนะครับไปเที่ยวชมเพียงแค่สองวันสองจังหวัดสามจังหวัดเนี่ยเขาก็ประทับใจแล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาได้พูดกันว่าเขาอยากมาอีกเนี่ยนะครับถ้าทางการเราทำดีๆนะครับมีการติดต่อประสานงานดีๆนะครับผมคิดว่าโอกาสของทางอีสานนะครับจะรับต้อนรับทางจีนได้มากเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็อยากขอเชิญชวนน้องๆในระดับประถมศึกษานะครับคือผมได้ตั้งโครงการตำบลของหนูเรามาดูกันซิว่าน้องๆจะเขียนเรียงความได้เก่งขนาดไหนช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างคุณค่าชีวิตในตำบลของหนูนะครับติดตามรายละเอียดและประกาศผลได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คาราบาว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเข้าไปดูที่ Facebook ตำบลของหนูอย่าลืมส่งมาเพราะว่าจะมีทุนการศึกษาให้นะครับ ถ้าจะชมช่องห้าชมสำรวจธรรมชาติต้องกดรีโมทหมายเลขหนึ่งนะครับสวัสดีครับ